และเกมนี้มีมานะ
กุหลาบที่จืดจาง
ด่านอะไรวะ
ไอเ
เรือพี่
เรืออับปางไ
รือผี
เรืออับ
ง
ปาง
กูอยู่ที่ไหนเนี่ย
เข้าเรือเลย
ผีมีหัวใจ
เอ้ยกิงกล่องปะ ใช่กิงกล่อง หรือเปล่าวะ อ๋อไม่ใช่
อีกาดังจังวะ
มี
มีเสียง
ผีมี
อีกาดิ
วิญญาณ
หัวใจ ผมซ่อมอยู่เรือเล็กนะ
ที่ซ่อมอยู่เรือชั้นสอง
ใช่พี่อีกาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คิดว่า ไม่น่าจะมี perk อีกามั้ง
ผมเห็นเป็นตัวเหมือนเขย่าขวดอะที่แบบมันใช้แบบใช้อะไรไม้เท้าฟาด
ไอ้จิตทัดขึ้นมันซ่อมยาดิ
ไอ้ผีไอ้นี่ถูกแล้ว
ผีอะไร
อะไรอ่ะ
ไอ้ผีเกาหลี
โอ้
เกาหลีอีกแล้ว
เกาหลี
นี่โคตรโกงคุยสองรอบ
ตาเอ๋
สวัสดี
แจกครับแจกครับนี่เอาไป
ขอบคุณครับ
คุยได้สองรอบครับ
โอ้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 เออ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  โอ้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  yeah
ไม่เอาไม่อยากดูเคป๊อป
มาแล้วว่ะ โอ้น้องล้มด้วยว่ะ แต่นะเครื่องหนึ่งน้อง ปู
แผ่นห้าเครื่อง
น
ตามีให้สืบทอด
ฮะ แต่ว่าเอาแนวนี้ไปอาม
ไม่เอาฉันจะไปนักล่าสมบัติต่อ
มันใช้ยังไงเรายังไม่รู้เลยนะ
บอกมาช่วยกูก่อน
แบ่งของแบ่งของ
เดี๋ยวมาเถียงกันพี่ได้ทุกคน
โอ้ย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 
แบ่ง เขาปามีดอะไรของเขา
อันติปะนี่
มาถึงนี่เลย
เอ้ยบักโปเปล่าวะไม่รู้อะ
ผมมีกระตุกไปช่วงหนึ่งอะเมื่อกี้เนี่ย
น้องพี่อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อยู่มุมแมปนะครับพี่
เออ อ๋อมันเห็นอาร์ม ไม่ใช่กู
โอ้โหอันติปานานจังวะ
ไกลชิบหาย
เฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ
ฮิวไปฮิวไปน้อง
เลยฮะ
โปรแบบวะเริ่มสงสัยแล้ว
เอ๊ะ
มันอันติสองทีได้ไง
เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหม
ทำไมมันป้ามาหาเราอ่ะ
เฮ้ยคิดมากนะ
ใช่ คิดว่ามีโอกาส
ไม่มันปาอันติสองทีไม่ได้ต่อการหนึ่งชุด
แล้วมันปารัวๆเลย
มันวิ่งมาไหม
ไม่แล้วออร่าไอ้นี่ก็ไม่เห็น
ทีมันอันติสองทีไม่ได้
บิดเบือนก็ไม่ขึ้น
มีบิดเบือนอยู่อ่ะถ้ามันเห็นอะเอาด้วย
นัดไปช่วยหรือไงหรือไอโชว์จะไปช่วย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
มาแล้ววะ เร็วด้วย อยู่ไหนอะมองไม่เห็นนะเนี่ย
ตัวนะ
อยู่กับอ่ะเหมือนหลุดว่ะ
อุ้ย
โอ้ย
แต่ขึ้น
ใจเลย
น่าจะเห็นกูละ
มีดเยอะมีดเยอะเยอะจนแบบน่าสงสัย
เขาเอาบวก add-on มีดเพิ่มมาว่าพี่มีไหมไม่มี
มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ3 ชุดนะ
ไล่กับกูอยู่
แบบว่าเพิ่มมีพี่เพิ่ม
ไป
เขาเป็นครัวเล็กคิงด้วยพี่ แต่ว่าแบบ เครื่องมือล้อมือ
เฮ้ย
กูกำลังวิ่งเข้าเรือ
ได้เร็วไปเลย
เรือใหญ่เยอะพี่เรือใหญ่เล่นเลย
เรือใหญ่เรือใหญ่เรือใหญ่
เล่นเลยพี่เล่นเลย
น่าจะไม่พ้นเว้ย
วิ่งอย่างไวอ่ะ
เออ
มีข่าว
เฮ้ย มีดหมดมีดหมด
หมดจริงอ่ะไม่ใช่เดี๋ยวแม่งเบ่งไปกัน
ไม่รู้เลยหมดแล้วนะนี่ปลาเราจะหมดเลย
มีเรือเล็กมีนะพี่นะ
ไปเรือเล็กคนออกจากฝั่งกันเลย
เฮ้ยไม่หมด
มาดิมา
ไม่หมดมีอีก
มันกักไว้อยู่หรือเปล่า ผมฟังให้ไป
เอาดิกูยังไม่ล้มอ่ะเอามา
อีก3 เล่มล้มแล้วนะ
นี่
เล่มสุดท้าย
สุดๆละ ทำไมมัน
มันพก มีดมาเยอะอยู่เนี่ย
ปลาไม่หมดเลยวะ มันไม่เติมเลยเหรอ
ยังไม่เห็นมันเติมเลยนะก็เลยสงสัยไง
ในเรือมีตู้ไหม
เรือใหญ่อะ
ไม่มีนะเรือเล็ก
ไม่มี
เรือใหญ่อะเรือใหญ่
ไม่มันไล่ตลอดเลยมันยังไม่เห็นมันมาเติมมีดเลย
ไม่เห็นมันเติมเลยพี่
เออ แปลกๆ <laughs> ไอ้นี่มีกลิ่นนะเนี่ย
มึงเอาไปเก็บที่ไหนว่ามีดอะ
ไอ้นี่มันมีกลิ่นครับทุกคน
มีดยัดไว้ที่ตูด
อยู่ไหนวะ
ไม่รู้ว่าวิ่งไปทางขวาแล้วไม่มีคนมาช่วยเลย
ยกไม้ก่อน เดี๋ยวกูไปช่วย
แผนที่มันใช้ยังไงวะอาร์ม
แต่เหมือนจะเจอกูอะ
ผีอยู่บ้านเล็ก
เออ
แผนที่ใช้ทำอะไรได้วะ
เจอเราเจอเรา
ช่วยเลยใครอยู่ใกล้
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป ไอ้กูฮิวเลยนะ
มาดิก็อยู่เรือเล็กเอามา
เออ
ทำไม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 
อ้าว
มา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  โอ้ย
รีบซ่อมเครื่องออกดีกว่าวะตอนนี้กูว่า
เรือเล็กจะเสร็จแล้วอ่ะจริงๆอ่ะ
ใช่ แล้วมันก็ตอบแม่กัน
เออเอาเครื่องข้างหน้าเอาเครื่องข้างหน้าโชว์
โอ้โอ้โอ้ โอ้มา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 
เอาเครื่องหน้านี่แล้วไอ้สัส
บับบับ ลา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  yeah โอเค yeah
มาวนไปวนมามันไม่ทุบก็ดีแล้วตรงนั้นอ่ะ
ที่สารต่อเองเรือเล็กอะ
เดี๋ยวเล็กสาต่อให้เสร็จพี่
เรียบร้อยเรือเล็กเสร็จแล้ว
แล้วเมื่อไหร่มันจะเติมว่ามันปลายนัดมันสักพักนึง
โอ้ยมันชุบแล้ว วู้
กูว่ากูก็เล่นนานอยู่นะ ตอนกูอะ
หลังจากมันตีตาเสร็จมันเติมไหม
ไม่เติม
โอ้ ยไม่ไหวแล้ว
ใช่
มันไม่เติมมีดเลยจริงๆนะเนี่ย โอ้ยเหี้ยแขวนที่เดิมด้วย
ไปเลย กูยกเครื่องไม้
แขวนที่เดิมเลย โอ้ยเงย
เนี่ยมันยังไม่ได้จีบตู้เลยเนี่ยกูยังไม่ได้เสียงตู้เลย
เนี่ยกูได้ยินกูได้ยินละกูได้ยินละ
หยิบแล้วหยิบแล้วหยิบแล้ว
กำลังไปช่วย
วิ่งเลยน้อง
อ้าว
ฉีกก่อนเดี๋ยวฮิวให้ มาแล้วนะ
ผมมีล็อกกระทืบเครื่องแล้วล็อกเครื่องได้เหรอวะ
เจอกูละ
ฉีกไกลๆเลยนะ
ฉีกเลยน้อง
ผมอยู่เรือ
ได้มึงอยู่ปะนิดละ
ไล่อยู่ไล่อยู่ หลุดแล้วนะหลุดแล้วนะ
ผมอยู่เรือใหญ่
เฮ้ยหลุดปะวะ
โอ้
เออหลุดแหละ
พวกพี่อยู่ไหนกัน
เครื่องตรงเมื่อกี้น่าจะเสร็จแล้ว
ผมไม่เข้าเรือใหญ่แล้วกันทั้งนั้น
เติมละ
กูหลุดนะกูหลุดนะ
เออ
ใช้กล่องอยู่น่าจะเสร็จ
ไปอาร์มวิ่งเลย
มาแล้วมาแล้ว
<laughs> ฝนตกฝนตกฝนตก
สับหมูสับหมู คนละนัดสองนัดคนละนัด
ฝนตกฝนตก
โอ้โห
โอ้
ไม่ไหวเลยอย่าบอก
โอ้ชิบหายแล้วเจ็บกันหมดเลยโอ้
เอาแอบนี้เลยละกัน
โอ้
แล้วไม้ไม่ติดไอ้เหี้ย แล้วไม้ไม่ติดอย่างเหี้ยเลย
อยู่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลยนะเดี๋ยว
ผมไม่รอดแล้วพี่ ผมไม่รอดแล้ว
เออรอมีดหายก่อน ไปคิวโทไปคิวโท
ไอ้กดแล้วไม้ไม่ติดอย่างสวย
ลาก่อนพี่จากกันพี่โชคดีว่ะผมทำหน้าที่ของผมเต็มที่แล้ว
โอ้แขวนใกล้ซะด้วย
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
ลาก่อนพี่เจอกัน
ไอ้น้องตายเลยเหรอ
เครื่องเดียว
มันดูแผนที่ได้วะดูแผนที่เพื่ออะไรอ่ะดูได้ไหม
หาเครื่องไง หาเครื่องหาท่อตอนจบ
โอเค เรากำลังแงะโทเทมเขา
กูหลุดนะกูหลุดนะ
หาไม่เจออ่ะ
โอ้อยู่ไหนวะเห็นเสียงร้องนะ ปึ๊บ
หิ้วหน่อยหิ้วหน่อย
อีสัตว์อยู่ในพุ่ม
โทเทมหนึ่งตรงนู้นหนึ่ง นั่นคืออะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรเห็นเหรอวะแบบรู้
บิดเบือนเด้งไหม
ไม่เด้งยังสามชาร์จอยู่เลย
ไม่มีอะไรเห็นเนาะ
เอ๊ะ
เพราะโซนเครื่องนี่อยู่
เอ๊ะใครเล่นตรงเรือเล็กเหรอ
เราเล่นไอ้สะพานเรือ
ไม่มี
เออ
เครื่องมันอยู่ไหนวะพี่
<laughs> ปลาไม่โดนปลาไม่โดนปลาไม่โดน <laughs> ปลาไม่โดนเว้ย
อ้าวชิบหายแล้ว
อ้าวชิบหายแล้วไงกู <laughs>
เครื่องท้ายอยู่ไหนวะ บ้านเล็กเหรอ
ชิบหายแล้ว
กูยังหาไม่เจอเลยเครื่องสุดท้ายเนี่ย
มันอยู่บ้านเล็กนะ
บ้านเล็กใช่ไหมเครื่องสุดท้ายอ่ะ
มันอยู่ข้างบ้านเล็กอ่ะเออ
มันเจอกู
มันคงงงเอ้ยมาเจอคนนี้แล้วมาเจอคนนี้อีกแล้ว
โอ้โห โอ้โหไปแล้วเว้ย <laughs> ไปแล้วเว้ย บ้านเล็กอยู่ไหนวะเชอ
เฮียมันงงว่ะจูกี้เดียวกันสองคน
ญาติมา
เกาหัวเลย
ไอ้เฮียบ้านเล็กอ๋อเจอละ อ้าว
มึงยังไม่หมดอีกเหรอวะ
เออจัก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 
โอ้โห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 
ยาติ จริงๆปั่นก่อนก็ได้นะกูโดนแขวนได้
ปันอยู่
เขาเก็บเติมมีดละ
น่าจะกลับไปแล้ว
นี่มึงมีมีดกี่อันเนี่ยมึงมีมีด20 อันปะเนี่ย สวัสดีจ้าอาร์ม
เขามีหนึ่งกอง
ทันไหมนายว่า
ไม่ชัวร์มันมีล็อก
แล้วว่าอาจจะไม่นะ
เขาวิ่งไปทางเรือเอ้ยวิ่งไปบ้านเล็กละ
ไปละไปละ
เสียงอะไรวะ
ไอใครไอ
ใครไอวะ โอ้ไอ้เหี้ยละเครื่องมันอยู่ตรงนี้2 อันเลยโคตรซวยวิ่งเลยเพื่อน ฮิวก่อน
อยู่เลยก็ได้
โอเค
ผมไปนั่งดูพี่อาร์มด้วย
พระเจ้าช่วยไล่เคป๊อปออกไปจากหัวกูที
มาจะตี
นี่สินะวิธีจัดการศาสนานี้คือต้องเอาเคป๊อปร้อง
ตี walking
โอ้ย
อ้าวอ้าว
ต้องเอาเครื่องนู้นให้เสร็จว่ะโจเครื่องนู้นดีกว่า
อืม
อาร์มนั่นอยู่
โอ้ยตี
มีอัลติ
บ้านเล็กเหรอ
สองรอบอีกแล้ว
เมท
ไม่ไหวเว้ย
มีอัลติเมทโอ้ย
เมื่อกี้เพิ่งปาตีเพลง
เหนื่อยเหนื่อย
ห้องวีมั้งแต่ซ่อมให้เสร็จเลย
ห้องวีปะ
หวี เออ
สวย น่าจะบล็อกหนึ่งทีแล้วต้องไปเปิดประตู
อุ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยโนวันว่ะ
เฮ้ยโนวันไอ้เหี้ยไปเลยตะ
โอ้โห ไม่น่ารอดว่ะเพื่อน ทรงนี้น่าจะไม่รอด
อ้าม
ทำไงดี
จีซัดช่วยไม่ได้
เอ้ย
จีซัส
มาตามอีกแล้วอ่ะ
จีซัด โดนซุ่ม
โอ้ยเหี้ยจัง
อย่าทำจีซัด
ไอ้ต้าไปแอบเลยแอบเลยไม่ต้องสนประตู
เออ
มันพอไหมวะ
แอบแอบใกล้ๆบ้านนะแอบใกล้ๆบ้านนะ แล้วถ้าเกิดโชว์ตายเมื่อไหร่มาที่ศพเรามีกุญแจม่วงอยู่ มาเก็บกุญแจแล้วออกท่อไม่ต้องเปิดประตู
แล้วเราจะเห็นท่อเหรอเรายังไม่เจอท่อเลย
แอบไป stealth เลย stealth เลย
แต่ว่าอันถ้ามันปิดประตูเอ้ยปิดไอ้นี้ออกได้ปะ
ปิดท่อเปิดได้มีกุญแจ
อ๋อ
ตอนนี้เราสามารถเอาแผนที่หาท่อได้เลยปะ
หาได้เลยหาได้เลย เอ๊ะ มันจะเห็นเป็นท่อนะแต่ยังไม่เปิด
ชิบหายแล้วหมดละ
เออ
แอบก่อน
เห็นแล้ววะ
แล้วมึงวิ่ง
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
อันกูปล่อยตายเลยนะ วัดดวงไป
เออ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงค่อยๆ stealth เล่น เจอท่อเลยก็ดีแต่ถ้าท่อปิดไปหยิบกุญแจ ที่ศพเราใต้ห้องวี
ปัญหาคือไม่เจอท่อแล้วเดี๋ยวไอ้แผนที่หมดแล้ว
ไม่เดี๋ยวก็เกิดใจเย็นๆ
อ๋อ
มันต้องรอกูตายก่อน
แอบก่อนก็ได้แอบก่อน
ทำไมกลับมาเช็ควะ
มันกลับไปเช็คกลับไปเช็ค
ไปเล่นเอ๊ะจะชวนไปเล่นไอ้สุ่ม perk อะ
เออ
ปวดหัวดิ
โอ้โห
มันเจอท่อแปลว่าท่ออยู่แถวบ้านนั่นแหละเอ๊ะ
แปลว่าท่ออยู่แถวบ้านเล็ก
เอ้ย
เฮ้ย
เห็น หัวโผล่เมื่อกี้
พี่ครับขอโทษ พี่ครับผมขอโทษ
stealth แตก
ข้างข้างบ้านเล็กหรือมันเปิดประตู เหมือนมันเปิดประตูเลยนะ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆละ เมื่อกูแล้วกันตรงเนี้ยมา
มันเปิดไม่ได้นี่ถ้าเกิดว่า คนสุดท้าย
อ๋อเออว่ะ
เออ stealth แตก
เปิดประตู
เฮ้ยมันเปิดว่ะเอาเลย
เฮ้ย
ได้อยู่รับได้อยู่รับได้อยู่
วนขวาวนขวา
ออกไปเร็ว
เออรอด
เออ
รอดรอดหมดเมื่อกี้นี้
ถึงว่ารอดหมด
มีโนวันด้วยว่ะ
จะมีอะไรบ้างวะ
อะไรมา จดจำ
โนวันปิด
โนวัน
ค่า
ประตู
ไร้ทางออกผู้คุมโลหิต
มีดเยอะเนอะไอ้สัตว์
ความตายไร้ทาง
แต่มีดเยอะจริง
ผู้ยับยั้งการแสดง โอ้เริ่มเกมพร้อมมี44เล่ม
มันจะสี่สองรอบได้ยังไงดีวะ